ครับ
กราบสวัสดีสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายามมัง พี่น้องเอ้ยบัดตะเข่าขึ้นเหล่าจังเห็นเจ้าเทอละยาม ได้เวลาครับ มาอีกคือเก่าคือหลังลูกในหวานหลานในสวนขี่มาบักจอนแลนขวมทงกุล่าห้องไห้มาฮอดแล้วนี่คือรายการเสียงลำยามบ่าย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 
กราบสวัสดีคร
ครัับ
บ
กราบสวัสดี มิตรรักนักเพลง FC ที่น่ารักทุกๆ
ครับ
คนตอนนี้เข้ามานั่งที่สถานีวิทยุของเราเต็มอึ่งพึ่ง
เพราะว่ามือนี้ครับเป็นมือพิเศษอีกมือหนึ่งนะครับแล้วครับพี่น้องแฟนๆนะครับ ที่เป็นแฟนของน้องยูกิไหทองคำ
นั่น
เดี๋ยวสักพักหนึ่งพี่น้องครับ จะได้คุยกันเสียงสดๆผ่านทางเสียงลำยามบายมือนี้ครับพี่น้องครับย่ายๆหนีไปใส่
สวดสวด กราบขอบพระคุณกับเสียงปรบมือเกลียวกราวม้วนว่าแมนบุญผเวทอรดนี่คือบรรยากาศรายการเสียงลำยามบาย
ครับผม
โดยขน้อยจังโก้หนึ่ง
พร้อมด้วยผู้ลูกเต๋าบ้านนาครับ
และตอนนี้พร้อมแล้วครับผมตอนนี้น้องยุกิกำลังเดินทางสิไปคอนเสิร์ต
ครับผม ครับผมแล้วก็ตอนนี้ครับเต๋าบ้านนานะครับ อยู่กับน้องยูกิเป็นที่เรียบร้อยนะครับแฟนๆครับ
นี
สวัสดีครับน้องยูกิครับ
่
สวัสดีค่ะ
โอ้ดีใจครับขนาดครับน้องยูกิฮอตแต่เห็นหน้าเห็นตา มาโผล่ครั้งนี้น้องยูกิสบายดีบ่ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
สบายดีค่ะ
เอ
เอ้ามื้อนี้น้องยูกิเดินทางไปใส่เห็นว่าเดินทางเอ้ยย้ำกังเว้นเลยครับผม
้
อ๋อ มื้อนี้ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่สมุทรสาครค่ะ
นี
โอ้อยู่สมุทรสาครอากาศเป็นยังไงล่ะครับมื้อนี้ครับฮ้อนบ่เนาะ
่
ก็ตอนนี้ฝนตกรินรินจ้ะ ฝนรินริน
ฝนเล่นๆเนาะ
เป็นอืมเป็นอากาศฝนรินครับ
ก็บ่ร้อน
ทางรายการคิดฮอดคิดถึงน้องยุกิหลายก็เลย
ค่ะ
ติดต่ออ่าต้นสังกัดโดยอาจารย์ประจักษ์ชัยให้ต้องคำ
อ๋อค่ะ
แมนครับ
เพื่อสิได้มาพูดคุยกับพี่กับน้องและกับ
ค่ะ
FC นี่ปุ้ยรอคอยน้องยุกิหลายคักขนาด
อ๋อ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
คิดฮอด คิดฮอดน้องยุกีคือเก่าเด้อทางรายการก็คิดฮอดคือเก่าเด้อจ้าจ้านะครับอืมฝากคิดฮอดพ่อแม่น้ำในเด้อครับ
ค่ะคิดฮอดคือกัน ค่ะ
เด้อคุณพ่อคุณแม่ไปน้ำบ่ครับมื้อนี้ครับ
ค่ะ ไปค่ะ อยู่ อยู่ข้างหน้าจ้ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่เดินทางไปน้ำครับ ผม
มีหลาย ๆ คนถามมาบัดที่นี่คำแรกสิขอถามน้องยุกิว่า
อืม
อัน cover ผลงานเพลงแรกของพี่ Jintara Poonlarp คือเพลงหยังนอครับ
โอ้ พระธาตุหลวงค่ะ
พระธาตุหลวง
โอ้
พอดี
เพลงแรกเลย
FC ทั้งบ้านนะครับ พอดีเพิ่นเล่นเกมเข้ามาว่าน้องยุกินะครับ ผู้ใดตอบถือเด้อ
ได้เสือ
control อ่าจะมีรางวัลแจกพร้อมนะครับ
ได้เสือไปใส่พร้อม ครับผม
อ๋อค่ะ
อืมนะครับ
ครับแล้วก็อ่าถามมาอีกว่า cover ทั้งเบิดบัตรที่นี่พ่อจำได้ว่าว่า
อืม
โอ้
มันทั้งเบิดจากเพลง
หลายแรงจำบ่ได้
จำว่าได้เลยแม่นบ่
จำไม่ได้เลย
สามสิบกว่าเพลง สิบ่สามสิบสี่สิบกว่าเพลงพู้นบ่ค่ะ
มัน
โอ้โห
กับยายจิน หลายอีหลีค่ะ
ถือว่า ถือถือว่าถือถือว่าหลายครั้งเนาะ
สามปีแล้วค่ะอยู่กับแม่
ครับ
จ้ะ
อืม
มากมายกายกองและผลงานเพลง เพลงมือแรงเนาะนี่น้องยุกิลองดีๆคักขนาด
ผม มวนขนาดเลยนะครับ
มวนคักอยาก
ขอบคุณค่ะ
อยากให้น้องยุกิลองสดๆให้ฟังในมือแรงเนาะอ่ะน้องยุกิ
ครับ อาจจะท่อนหน่อยๆนะครับ
ครับ
มื้อแลงเนาะเนาะเนาะหมอลำบ้านเฮา นั้นคือเก่าหม้องที่เราเคยเว้าร่วมกัน
สวดสู้
เว้ เป็นผลงานเพลงที่น้องยุกิ
ครับผม
ร้องได้ดีแล้วก็เพลงหมอลำทุกเพลงเลยของพี่
อืม
Jintara Poonlarp ร้องได้สุดยอดมาก
ครับผม ครับผมอ่าทั้งบ้านนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เพิ่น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 แบบว่าอยากทักทายกับน้องยุกิมาโดนแล้วเด้พี่โตพี่โก้
ใช่
เนาะอืมมื้อนี้เพิ่นมีโอกาส
ค่ะ
ทุกคนนี่ตามคอมเมนต์เข้ามาเลยว่า คิดฮอดน้องยุกิคิดฮอดแห้งนะครับ ผมมื้อนี้มีโอกาสนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะคิดฮอดซุคนค่ะ
ครับผมน้องยุกิครับไอเพลง cover ของพี่จินที่ผ่านมานี่ มีพิเศษบ่ครับว่าเพลงใดที่น้องยุกินี่ มักแห้ง
มัก มักที่สุด
มักที่สุดเลยนะครับ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
มักแรง
อืม
อืม น้ำตาหล่นบนบัวแดงค่ะ
โอ
โอ้
มักเป็น
้เพลงมวลมวน
น้ำตาหล่นเพราะเพราะ
น้ำตาหล่นบนบัว
เพราะว่ามัน
อะไรเพราะอะไรครับ
แดง อืม
มันมีหลายทำนองหลายอย่างผสมใส่กันค่ะ
โอ
หนูก็เลย
อ๋อ
้แอดมินแอดมินขึ้นเพ่งน้ำตาหล่นบนบัวแดงไว้เนี่ยเด้อเวลา
เออน้ำตาหล่นบน อ่า เราที่นี่นี่น้องยุกิครับ cover แต่ละเพลงนี่มันยากบ่ครับของพี่จินนี่ทำนองเพลงหมอลำจังใดนี่มันยากบ่ครับ
ค่ะ
ให้ถามแน่
ก็แรกแรกที่มา มา cover แม่แรกแรกก็
อืม
ยากอยู่ค่ะเอาไปเอามาก็เริ่มฟังแม่หลายหลายแล้วก็เริ่มแกะนำแม่ก็เลย
ครับ อืม
ถูกต้องเลยทีเดียว
ปรับตัวได้เริ่ม เริ่ม เริ่มชินแล้วก็มันก็เริ่มง่ายขึ้นในการ
ครับ
อืม
เฮ็ดงานพร้อมค่ะ
โอ้ ถูกต้องที่สุดเลย
ครับ อืม
นี่เป็นน้องยุกิจากล่ำบ่เป็นกะล่ำ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เก่งขึ้นร้องเพลงกะเก่งสไตล์สตริงกะเก่งเด้
ก็ยังว่าครับไปได้ทุกแนวเพลงเนาะน้องยุกิไปได้ทุกเพลงเลยเป็นไปได้ทุกแนวนะครับ
ครับผมเป็นนักร้อง
ค่ะ
สุดยอดเลยนะครับ
เป็น
ขอบคุณ
ผม
นักร้องที่มากความสามารถ
ค่ะ
ใช่นะครับ แล้วน้องยุกิครับไปงานทุกมือแบบนี้นี่ครับได้พักผ่อนแบบใดนะครับมีพี่แบบว่าทางรายการเห็นน้องยุกิไปงานทุกมือทุกเว้นเลยนะครับ มีได้พักผ่อนบ่นี่
ค่ะ
อืม เป็นห่วงเป็น
ให้ถามแน่ครับเป็น
ก็
ห่วง
ห่วงครับผม
ก็นอนไปเทิงรถจั่งซี้ล่ะค่ะ
โอ้
ใส่เวลานอนในรถเนาะ
กินนอนเทิงรถค่ะ
ใส่เวลาส่วนมากอยู่ในรถถึงเดิน
ครับ
แม่นค่ะ
ทางอืมถึงซ้อมเพลงไปน้ำอหย่างประมาณนี้เนาะครับ แมนบอก
เบื้องหัน
ค่ะ
อืมครับผม
FC ก็ถามมาอีกว่า อาหารชอบกินอีหยังแอนมักกินที่สุดอาหารอีสานนี่ที่ประทับใจ
อืม
อาหารอีสาน
ที่สุดวะ ครับ
ครับ
โอ้ มักกินตำบักหุ่งค่ะ
อื
ว้า
เบามาทางห้องทรงกันน้ำลายไหลเหรอปะที่นี่กันมาตาบักฮุง
ครับผมนี่เป็นเสียงจากน้องยูกิ
นะครับ ครับ แล้วน้องยุกิครับ เวลาไปคอนเสิร์ตนี่ส่วนมากเอาเพลงพี่จินไปร้องแม่นบ่ครับ มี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 เพลงไหนแน่ทีที่เขาเอาขึ้นไปเทิงเวทีไปร้องในคอนเสิร์ตนะครับผม
แม่นค่ะ โอ้ น้ำตาหล่นบนเขื่อนลำปาวค่ะ
เขื่อนลำปาว
ผ้าไหมอ้ายลืม แล้วก็น้ำตาย้อยปกก็มีค่ะ
อืม แสดงว่าร้องทุกๆเพลงที่เขา cover เลยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ขอบพระคุณน้องยูกิหลายๆนะครับ
จับมาเล่นใหม่
ที่ซอยโปรโมทไปพร้อมเนาะพี่โกเนาะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ และใครเพิ่นน้องยูกิโชว์ให้ฟังในหน้าน้ำตะลนบนเขื่อนลำปาวนี่อยากฟัง
อืม ลำเปล่านี่มักแห้งแฟนๆ
ครับ
ค่ะ และสายลมวอยยืนคอยอ้ายตั้งแต่เช้าจนสายยืนรออ้ายอยู่ริมเขื่อน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลหล่นอ้ายบ่มา
สุดยอดครับขอบพระคุณน้องยุกิหลาย
เอาส่ำนี้ล่ะค่ะ มันสิยาวค่ะ
ๆ เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และก็ขอบคุณ FC ตอนนี้อยู่ในห้องส่ง
อืม ครับผม
200 กว่าคนบู๊ย
ขอบพระคุณมาก ๆ เมื่อเมื่อนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
FC FC ตั้งหน้าตั้งตานี่มารอน้องยุกินะครับเพราะว่าเพิ่นหูว่าน้องยุกิมื้อนี้สิมาเยี่ยมเยียนรายการเสียงลำยามบ่าย
ค่ะ
นะครับ ของพี่โกกับของพี่เต๋าแบบนี้เลยนะครับมื้อนี้สุดยอดอีหลีครับน้อง
ค่ะ ค่ะ
น
ยุกิค้รับ
องน้องยูกิมีหยังสิคุยกับ FC นะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีหยังสิฝากความคิดฮอดไปหา FC ที่อยู่ในห้องส่งตอนนี้แน่
อ๋อ ก็มื้อนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่คอยซัปพอร์ต ที่คอยให้กำลังใจ แล้วก็คิดฮอดซุคนเด้อค่ะ มีโอกาสเดี๋ยวเราเจอกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่คอยสนับสนุนผลงานอีหล่ามาตลอดค่ะ
เอ
ขอบคุณคร
๊พูดน้อยๆแต่น่ารักนี่คือน้องยูกิ
ับขอบคุณ ครับ อืมเนาะ
บ่แม่นธรรมดาเด้นี่เนาะ
ครับกษัตริย์นี่เฮากะสิบ่รบกวนน้องน้องสิไปงานเนาะครับ
ครับ สุดท้ายนี่ก็ต้องขอบคุณขอบใจน้องยูกิ
ค่ะ
ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ที่เสียสละเวลาอันมีค่า
ครับ
มาคุยกับ FC รายการเสียงลำยามบ่าย
ครับผมขอบ
หวังเหลือเกินว่าโอกาสหน้าถ้ามีเวลาก็ใส่น้องยูกินี่มา
ครับผม
cover เพลงแม่จินอีกคือเก่า
กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นำในเด้อน้องยุกีเด้ออยู่ข้างๆเด้อครับอืมมีโอกาสเดี๋ยวสิได้พ้อกันอีกคือเก่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องยูกิด้วยครับเดี๋ยวพ้อกันครับน้องยูกิคัรับ
ให้น้องยูกิ ครับ ขอบคุณมากคร บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ.